สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมกับนัทพุทธเกมเมอร์นะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม War Planet Online ครับผม ในคลิปนี้จะมาการสอนเล่นในเรื่อง ตอนนี้ รอบคลิปที่เราจะเป็นฐาน ในฐาน แต่คลิปนี้ จะเป็นนอกฐานครับผม ลืมผมลืมอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะมี ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัวเขาว่าคำถาม question ถ้าคุณได้อันนี้มา มันจะมี บาทสิบใบ มันจะมีสิบใบให้คุณสุ่ม แล้ว หนึ่งในสิบก็จะให้ฟรี นอกนั้นคือต้อง ซื้อด้วยเหรียญเอาเอง กดซื้อด้วยเหรียญเอาเอง ก็คือใบละสี่ร้อย ก็ คูณด้วย เก้า ก็สามพันหกร้อยเหรียญ ก็ คิดซะว่า คิดซะว่าไงดี ก็เป็นหลักพันอะเอาตรงๆ ประมาณหลักพันได้ สี่สี่เก้าสามพันหก โห แพงไม่เบานะเนี่ย แป๊บนึงนะครับผมขอรวบรวมทรัพยากรให้หมดก่อน โอเค มาเรามาพูดถึง ภายในโลกนี้ รอก่อนนะครับผม ในโลกนี้ก็จะมีเมือง แล้วก็มี แหล่งทรัพยากรครับผม แล้วก็มีแหล่งทรัพยากรชั้นสูง จะสามารถรวบรวมได้แค่กลุ่มเดียว ก็คือกลุ่มเราที่ยึดเมืองเอาไว้ อย่างเช่นเมืองนี้ ยึดเอาไว้ได้ ส่วนนี้คือกบฏ เราต้องตีมัน เขาจะเขียนบอกว่า จนตีไม่ได้คุณต้องปรับเลเวลสิบหกก่อนอะไรอย่างนี้ คุณต้องปรับ ถ้าเกิดตีเลเวลหนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็จะปลดล็อกเลเวลสอง ก็ตามระดับไปเลย ตอนนี้ก็ สูงสุดก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด นี่ผมปรับให้สูงสุดแล้วนะครับผม แบบนี้ครับผม คุณสามารถ teleport ได้ จะมี teleport ชั้นสูง หนึ่ง ชั้นสูง สอง teleport กลุ่ม และสาม teleport สุ่ม ก็คืออันนี้จะสุ่มเอาอย่างเดียว teleport กลุ่มก็คือเราจะย้ายที่ ย้ายไหนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นภายในกลุ่ม ภายในกลุ่มเรา ถูกต้องเนี่ย มันจะมี teleport กลุ่มด้วย นี่เป็นแหล่งทรัพยากร อันนี้แหล่งเหรียญสถาบันสถานการณ์บอันนี้จะน้อย อันนี้จะช้า เพราะว่ามัน ถ้ามันเร็วไปมันก็ไม่ดีอ่ะ มันต้องเอาให้มันช้าสมชื่อเลย ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตรวบรวมทรัพยากรนะครับผม รวบรวมก่อน ให้มีประสิทธิภาพกับการรวบรวม ขอสองคนก็พอ ในพวกนี้ก็คือกบฏ เราต้องตีจากเลเวลต่ำสุดก่อน จากเลเวลหนึ่งอะไรอย่างนี้ ให้เป็นพลังตัวเสริม โจมตี แล้วก็คงจะมีอีเวนต์ ถ้าเป็นสีทองก็คือเป็น อีเวนต์นี้จะหา อีเวนต์จะเป็นสีทอง เป็น Sentinel ขอ Sentinel อันนี้วงล้อเสี่ยงโชค ถ้าไม่มีอะไรก็คือเป็นสุเป็นเดี่ยวเลย ส่วนถ้าเป็นอีเวนต์วิจัยของกลุ่ม อันนี้แน่ๆแหละ วิจัยระหว่างกลุ่มแน่ๆ กลุ่มเราแหละ เราต้องวิจัย กดช่วยเหลือ จะได้ลดหย่อนเวลาให้ได้เร็วขึ้น เราสามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ ดูแบบของจริง เนี่ยผม แตกหนึ่ง สวย สวยพี่สวย แตกอีกหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ แล้วก็โจมตีได้ คุณชนะครับผม คุณจะได้ทรัพยากร คุณชนะ อันนี้เป็นอลูมิเนียม อันนี้จะเป็นข่าวกรอง เพื่อใช้ปฏิบัติการมืด หรือเรียกว่าขโมยปล้นน่ะ ภาษาบ้านก็คือปล้น แถวบ้านเรียกว่าปล้น ปล้นครับผม อันนี้เป็นผู้เล่นครับผม ถ้าเราอยาก อยากรู้เลยนี่มันมีอะไรบ้าง เราสามารถสอดแนมได้ แต่ว่าเขาจะมีคำเตือนนี้เลย มันจะทำให้สันติภาพ ทำให้โลกของคุณอ่ะ มันจะถูกยกเลิก แน่ใจเหรอคุณจะต้องการสอดแนม ประมาณ สามพันหก ที่ผมพูดเมื่อกี้ สามพันหก ก็ประมาณ โอ้ ประมาณหก ประมาณเจ็ดร้อยบาทได้มั้ง ประมาณน่าจะเจ็ดร้อยบาท แพงเหมือนกันนะเนี่ย แพงแพง ขออนุญาตวิจัยกลุ่มนะจ๊ะ โอ้ นี่คุณได้ ถ้าคุณ ไอ้เขาเรียกว่าแต้มของคุณ ถ้าตรงตาตรงนี้ก็คือ อ่า เปิด อันนี้เป็นความร่วมมือทางทหาร เอาไว้ใช้สำหรับการ ระดมพลครับผม อัปเกรด อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน ความรู้การรบแปดชั่วโมง ความรู้จากกบฏนะครับผม อ่า การตีกบฏ รวบรวมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าผมตีกบฏได้ ผมได้ประมาณ ผมได้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี อ่า ผมได้ค่าประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี อ้าว ใครมาสอดแนมอีกอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นศัตรู เนี่ยครับผม มันจะเป็นการแจ้งเตือนภายในกลุ่ม อันนี้จะถูกสอดแนม แล้วก็จะเป็นศัตรู ย้ายออกไป เนี่ย เขาจะชอบสอดแนมอ่ะ เขียนนะเราสอดแนมอ่ะ เนี่ยผม มันจะขยันสอดแนม ถ้าเราไม่อยากให้มันมีเสียงแจ้งเตือนนี้ให้มัน ปวดหู เราก็กดคำว่าเพิกเฉย อ่า จะได้ไม่ต้องปวดหูอีกเลย สมมติว่าผมมีประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี ผู้บัญชาการ แล้วผมใส่บูสเตอร์นี้ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ เยอะครึ่งหนึ่งนั่นเนี่ย เยอะประมาณครึ่งหนึ่งได้ ประหยัดได้ ประหยัดเอา ประหยัดเอาอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นเมืองรัฐอย่างนี้เลย มันเป็นเมืองในเขตรัฐ ถ้าเราตีเมือง หรือตีผู้เล่น หรือแม้เราชนะหรือเราแพ้ก็ตาม คนของคุณจะถูกทำลาย อ่า เราถูกทำลายทันทีเลย ก็คือ ไม่สามารถกลับมาอีกเลย เหมือนเราตายแล้วตายเลย ถ้าเป็นตีบทก็มีแต่เสียหาย เสียหายเฉยๆ ซ่อมได้ ในโหมดถ้าสดชื่น แล้วก็มีอย่างคือมันเป็นสงครามกลุ่ม นี่ มันจะเป็นสงครามกลุ่ม เป็นสงครามกลุ่มเราแบบว่าทุกโลกมันจะมีอีเวนต์นี้ตั้งนานแล้ว มีกฎอะไรอีกหมดเลย นี่ผมถ้วยจักรวาลชั้นฟ้าในตำนาน อะไรเนี่ย ไปหมดเลย ของผู้พิชิตพิเชิดอะไร อันนี้เป็นชิ้นส่วน อันนี้เป็นความรุ่งโรจน์ ถ้าดูในเวลาในไทยแล้ว หนึ่งชั่วโมงสิบหก สิบหกบวกหนึ่ง เราจะมาถึง สิบหก สมมติว่าเป็นสิบหก ตอนนี้สิบ สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอ้โห ยี่สิบเจ็ดของวันพรุ่งนี้ก็ อื ตีสาม ตีสาม สี่วันของสามตีสามเลยเหรอเนี่ย ตีสาม โอ้โห เวลาไทยก็น่าจะตีสามได้ ประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ย เล่นอะไรให้ยุ่งยาก ตีตรงตีสาม อันนี้เป็นสมาชิกกลุ่ม ถ้าเกิดคุณอยู่ในระดับนายพลขึ้นไป คุณจะสามารถทำได้ตอนนี้ คุณสามารถแก้ไขได้เปล่าวะ คุณจะได้แก้ไขกลุ่มได้ สามารถจัดสรรก็ได้ หรือจะว่า หรือจะ หรือจะเป็นรายการไอเทมก็ได้ อ่า จะซื้อรายการไอเทมได้ แต่ว่าตอนนี้ผมยังซื้อไม่ได้ผม ต้องซื้อต่อ อันนี้สูงสุดคือจอมพล ระดับกลุ่มก็ รอกันไป นี่คือ อันดับของโลกนี้ ตอนนี้ก็อันดับหนึ่งคือ ดี ดี เอช แต่ Dead Squad เจ็ดสิบสาม วี พี Red of Indo Indo อินโดนีเซียเหรอ Red of Indo Red of Indo อินโดนีเซียหรือเปล่า โอ้ เต็มไปหมดครับผม นี่ นี่ครับผม ความรุ่งโรจน์ของครับกลุ่ม เฮ้ย กลุ่มนี้มันคุ้นมากเลยนะ อี เอ็ม พี ไอ กลุ่มนี้ผมรู้สึกมันจะคุ้นๆไปหน่อย ผมน่าจะรู้สึกคุ้นๆนะ อาร์ ยู รัสเซีย ฟอล ดูดิ อันดับหนึ่ง ดับเบิลยู พี หรือเปล่า เอาเป็นเจอร์ หรือว่าจะเป็น อาร์ เอ็น จี นะ ดับเบิลยู พี ก็โอ้โหอันดับที่สิบเก้า เก่งเก่งเก่ง เก่งไม่เบาครับผม เก่งไม่เบา ที เอช เจ็ดสิบสาม สี่สิบแปด ทิ้งเป็นทุ่ง เราสามารถรวบรวมเหรียญได้ รวบรวมเหรียญได้ ใส่แบบใส่เต็มเลย แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อย มา ขออนุญาตรวบรวมนะครับผม ขออนุญาตรวบรวม ทรัพยากรให้เยอะๆครับผม เอาให้มันเต็มเลย แล้วก็ไป ใส่บูสต์ด้วย อันนี้คุณต้องรับมาจากการ ถ้าเป็นรวบรวม ถ้าเป็นชั้นสูง หากเป็นชั้นสูงจะต้องรับจาก สิ่งนี้ อืม อันนี้พ่อค้า พ่อค้าไม่อยู่ ไม่รู้อยู่ไหน น่าจะออกไปทำงาน คุณสามารถสั่งของได้ ถ้าเกิดคุณอยู่ ที่เลเวลสิบของสิ่งนี้ คุณก็จะสามารถ สั่งของได้ หาคลังแสงผู้บัญชาการเดี๋ยวจะค่อยไอ้นั่นอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ยังอัปเกรดไม่ได้ ผมต้องอัปเกรดนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้เต็มแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า มันยังไม่ครบอ่ะ ส่งล้านอ่ะ ต้องเอาให้ครบ แล้วก็เมืองนี้มันก็มีผลกัน ถ้าเราอยู่ได้อย่างเช่นเมืองนี้ ความเสียหายผู้บัญชาการ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ความเสียหายของผู้บัญชาการทั้งหมด ในกลุ่มเดียวเลย ถือว่า ลองกดที่เขาเศรษฐกิจปุ๊บ เนี่ย ถ้ามีหนึ่งเมือง เมืองหนึ่ง แต่มีของ มีทั้งหมดสองความสามารถ โซเฟีย จะเป็นแตกต่างจากเพื่อนเลย นี่โซเฟียจะเป็นแบบนี้ สองความสามารถ อันนี้จำนวนทหารกองทัพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความอืด เพิ่มความฟื้นฟูความอืด เร็วขึ้น อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นกรุงเทพล่ะ ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไร ถ้าเป็นสีทอง สีเหลืองๆก็จะเป็น เมืองแห่งท่าเรือ อย่างเช่นโตเกียว มันจะใหญ่ๆ ให้เป็นฐานท่าเรือ โจมตีในโลกได้ เมืองอื่นได้ แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับผม ตัวแก้ไขโลก เกาะนาฤดูเก็บเกี่ยวเรียนรู้เร็ว แล้วก็มี วี พี ด้วย ใช้ วี พี ก็ได้ สูงสุดก็อยู่ที่ สิบห้า นะครับผม ไม่เชื่อผมดู นี่ สิบห้า เปิด วี พี มาปุ๊บมีผลแน่ๆ เต็มเลย ศูนย์บัญชาการโลก นี่จะแบบนี้เลย ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือ เหลือ สิบเก้า ต่อไปก็ต้องเป็น ยี่สิบ โปรแกรม โห โปรแกรม สองร้อย ผมจะจัด มันก็จะมีผลเลย ผู้บัญชาการสูงสุด เหลือ แปดสิบ ร้อยหนึ่งแน่ๆ แล้วก็จะมีอย่างก็คือมันจะมีสถาบันเก็บรวบรวมอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะพิเศษ นี่มีเรือรบด้วย แล้วก็มีเรือดำน้ำ ซับมารีน นี่ไงจริงด้วย นี่ไงเรือดำน้ำ โห เราสามารถบัฟได้ อันนี้คือสล็อตปฏิบัติการมืด เพิ่มอีก หนึ่งวัน เพิ่มอีกหนึ่ง ใช้เวลาแค่วันเดียว มีแพ็กเกจหลายๆอย่าง เต็มเบิดเลย แล้ว skill ล่ะคืออะไร ทรัพยากรด่วนคือ คุณจะรับทรัพยากรต้องใช้เวลาผลิตหกชั่วโมง จากสิ่งก่อสร้างทรัพยากรทั้งหมดก็ แบบว่าไงอ่ะ เผื่อกรณีว่าเราทรัพยากรเราเหลือน้อย เราก็ใช้อันนี้ได้เลย อ่า ส่วนที่สองคือฉุกเฉิน อันนี้เรียกกองกองทัพทั้งหมดกลับฐานภายในห้าวินาที อันนี้กรณีที่เราถูกโจมตี อันที่สามคือแก้แค้นกบฏ ก็คือจะใช้อึดศูนย์หน่วยเป็นเวลาสิบห้านาทีต่อจากนี้ อันนี้เคลื่อนพลเต็มกำลัง อันนี้การระดมพลครั้งต่อไปของคุณจะมีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้ อันนี้สำหรับการชอบ ชอบระดมพล อาจจะถูกใจสิ่งนี้ อันที่สี่คือแผนการศึกสุดแน่นหนา อันนี้ครั้งต่อไปหน่วยคุณจะได้รับเสียหายแต่ไม่ถูกทำลาย แต่ว่าขึ้นอยู่กับจำนวนความจุของโรงรถ อันนี้คนถ้าเป็นคนที่เติมบ่อยๆ ก็น่าใช้บ่อย ใช้ค่อนข้างจะบ่อย แต่ว่ามันก็มีคูลดาวน์แหละ นี่คือเคลื่อนพลระหว่างโลก อันนี้มันมี อันนี้โบนัสนี้จะมีผลแค่ช่วงอีเวนต์ระหว่างโลกเท่านั้น ขนาดของข้าวของคุณจะเพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า นาทีถัดไป โห มีระดับ Sentinel ด้วย ระดับอุปกรณ์ คุณสามารถเลือก รีเซ็ต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ แต่คุณต้องเปิด V คุณต้องใช้ วี พี ก่อน ต้องซื้อ วี พี ก่อน แล้วก็มีข้อความ การตั้งค่า เนี่ย ภาพอวตารนะ อันนี้อวตาร อันนี้คุณสามารถใช้ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงจะเป็นโฮโลแกรม หรือผมจะเรียกว่าไดมอนด์ก็ได้ สีเหมือนเพชรอะ แล้วก็สีทองก็คือมันเป็นอีเวนต์อะ มันเป็นอีเวนต์พิเศษพิเศษหน่อย พิเศษใส่ไข่ด้วยอะ เออ อันนี้เป็นตัวฟรีครับผม อันนี้เอาไว้ตั้งเล่นๆเอาก็ได้ ไม่ได้มีความเล่นเลย อันนี้เป็นกรอบ กรอบทองขาว อันนี้เป็นอีเวนต์พิเศษ แล้วก็อีโมจิด้วย เมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้มี อันนี้คนเดือด อันนี้รู้จักนอกกฎหมาย น้ำมืดลึกลับ อะไรอย่างนี้ ก็มีอีเวนต์พิเศษ อันนี้พิเศษใส่ไข่ด้วย อันนี้โอนิซามูไร อันนี้ ดับเบิลยู พี โอ ตราสภา ดับเบิลยู พี โอ ดับเบิลยู พี โอ เอ อาร์ อ่านว่าไงครับ โปรเหรอ โปรอาร์ไม อันนี้เป็นทองแท่ง อันนี้รวยเลย มอจิจิจิสพา จิสพา อันนี้เป็นตราดาวสตะ ดาวสภา อะไรอย่างนี้ หวานเยิ้ม ในพวกอีเวนต์พิเศษพิเศษนะ เดี๋ยวคุณไม่สามารถซื้อโฮโลแกรมได้ คุณต้องไปทำภารกิจอย่างเช่น ภารกิจประจำวันเนี่ย คุณจะได้ประมาณสิบชิ้น โฮโลแกรม ก็ทำภารกิจ เนี่ย ตอนนี้ แต่ว่าบางภารกิจก็อาจก็สุ่ม ภารกิจก็อาจจะมีบ่อยมาก บางภารกิจก็อาจจะสุ่มอย่างเช่น งานวิจัย การกำลังเสริมอะไรอย่างนี้ มันก็มีแหละ เห็นแต่ว่ามาสุ่มเอาก็ได้ อันนี้ไม่ อันนี้เป็นคูปองทรัพยากร อันนี้ก็จะสุ่มเหมือนกัน อันนี้เพิ่มเลเวลสอง ภารกิจทางเศรษฐกิจ แล้วก็ภารกิจการทหาร ก็ ก็เพียง ก็สนุกเพียงเท่านี้ครับผม การสอนเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ เออ กดกระดิ่งดีกว่า ก็อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับผม ก็ ไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ ขอลาก่อนครับผม สวัสดีครับ